ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์ ปณิธานเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
นักเรียนยังพนมมืออยู่นะคะลูก เป็นการอวยพรให้ครูนะทั้งหมดพนมมือ
มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่าง
แต่อยู่ที่จิตใจของนักเรียน นักเรียนได้ให้พรครูเมื่อกี้ ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร เช่นเดียวกัน ครูก็อยากอวยพรให้นักเรียนของครูทุกคน คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนา คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง เรียนหนังสือได้สูงสูง เป็นที่รักของทุกๆคน ไม่ว่านักเรียนจะไปอยู่ที่แห่งหนตำบลใด ขอให้นักเรียนเป็นข้าวเปลือก นั่นหมายความว่า ข้าวเปลือก ยังเจริญงอกงาม ได้ทุกที่ทุกแผ่นดิน ไม่ว่าจะแห้งแล้งหรือชุ่มฉ่ำด้วยน้ำฝน หรือจะกันดารอย่างไร ข้าวเปลือกก็ยังงอกได้เป็นต้นข้าวออกรวงข้าว ฉะนั้นนักเรียนจงเป็นข้าวเปลือก ที่ทำให้ทุกที่ที่นักเรียนก้าวย่างไป มีความเจริญงอกงาม และขอให้นักเรียน ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง รักครอบครัว ที่สุดคือรักตัวของนักเรียนเอง เพราะครูได้ให้ความรักของครู ไปหมดแล้ว
สองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต